สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ วันนี้มาพบพ้อกับช่องนายชาแนลพี่น้องนะครับ วันศุกร์ที่ 31 แล้วนะครับ สิ้นเดือนแล้วนะครับ นะครับ หลังจากนะครับรื้อบ้านเสร็จไหมพี่น้องนะครับ แมคโครนะครับ ก็สิเตรียมรอรถเทรลเลอร์พี่น้องนะครับ รอรถมารับนะครับ กลับแล้วนะครับ นะครับ มาเบิ่งอีกส่วนงานของเฮาพี่น้องนะครับ งานมีความคืบหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ คืบหน้าขึ้นซุมื้อนะครับ ช่าง เพราะว่าช่างเพิ่นเข้ามาซุมื้อนะครับ หลังเมื่อวานก็เททับหลังหลังบ้านนะครับ ยังบ่ได้แกะแบบครับ เบิ่งมื้อนี้ครับ มาเฮ็ดหน้าบ้านนะครับ มาเตรียมเหล็กนี่ครับ มัดเหล็กไว้เทคานนะครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ก็บ่แดดนะครับ บรรยากาศดี ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องนะครับ ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ช่างเฮาก็ลุยงานเต็มที่พี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่แดดปานใดนะครับ นะครับ ช่างเลยดัดเหล็กนะครับ ดัดเหล็กใส่นะครับ ยื่นกับเสาเก่านะครับ
สาวว่าช่วงนี้สาวสิเป็นหนักแฮงแล้ว โตคือสิเซาแล้วล่ะ
เตรียมมัดเหล็กแล้วพี่น้องนะครับ เตรียมก็สิเข้าแบบนะครับ ลุยเต็มที่นะครับ หน้าบ้าน เห็นเอฟซีครับ เฮ็ดบ้านใกล้ถนนแฮงนะครับ เห็นเอฟซีว่านะครับ ก็บ่ใกล้แฮงเลยครับพี่น้องครับ ตามหลักตามโฉนดนี่ก็ห่างจากถนนอยู่ประมาณเมตรหนึ่งพี่น้องนะครับ นะครับ ถ่ายให้เอฟซีได้เบิ่งนะครับ บางหนึ่งภาพอาจสิบ่ดีปานใดครับ มันมีคลื่นบางหนึ่งพี่น้องนะครับ ลมพัดกล้องนะครับ ลมแฮงครับมื้อนี้นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ จับระดับคานนะครับ เพื่อสิเทคาน แผนกถมหลุมก็ถมหลุมนะครับ มื้อนี้เข้ามานะครับ ห้า เจ็ดคน แปดคนนะครับ มื้อนี้เข้ามาทีมงานช่าง รถคันหนึ่งพอดี เพราะว่าก็ทยอยไปเฮ็ดบ้านหลังอื่นนำนะครับ บ้านหลังอื่นก็เตรียมก่อเตรียมฉาบคือกันพี่น้องนะครับ ในศรีสะเกษเฮานะครับ หลายหลัง นะครับ ช่างเพิ่นจับระดับ จับระดับคาน มื้อนี้ก็ทยอยมาหน้าบ้านหมดพี่น้องครับ ทีมช่างเฮา ว่าหน้าบ้านก็เหลือเทคานนี่ครับ เทเสานี่ครับ ส่วนงานรื้อครับ งานรื้อก็ถือว่านะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เอาแมคโครออกมานะครับ พี่น้อง แมคโครมันจอดไว้ ก็ถือว่ารื้อนะครับ สะอาดตาดีพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ แปนเลยนี่ครับ เหลือแต่เหล็กกองนี่นะครับ เหล็กกองนี่ถ้าเบิ่งครับ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอิหยังนะครับ หรือว่าสิเอาไปเฮ็ดศาลยมปู่นี่ครับ อยู่ในบ้านนะครับ เห็นเพิ่นออกแบบมาให้เบิ่งอยู่พี่น้อง ให้แม่น้อยเบิ่งนะครับ ว่าตีราคาจักบาท ทีมงานเฮาก็ลุยเต็มที่เต็มระบบครับ คือเก่าพี่น้อง มัดเหล็กแล้วก็เข้าแบบนะครับ ก็สิเทคานนะครับ เทคานหน้าบ้าน นี่ครับ สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง สนใจสร้างบ้านโทรศัพท์ 0637899666 พี่น้องครับ นะครับ สนใจสร้างบ้านติดต่อสอบถามได้ มีแบบ หรือว่าพี่น้องมีแบบมาให้เฮานะครับ ตีราคานะครับ ไปสร้างบ้าน หรือว่าเฮามีแบบให้นะครับ แบบหลวงหลายนะครับ หลายรูปทรง พี่น้องก็เอาเลือกตามใจชอบครับ ตามราคานะครับ ที่พี่น้องอยากสร้างเลยนะครับ นี่แหละครับ งานเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ก็ค่อยขยับขับเคลื่อนกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละส่วนละฝ่าย มื้อนี้งานช่างบิวอินครับ เพิ่นก็เข้ามาเร่งงานนะครับ งานเต็มที่นะครับมื้อนี้ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ฝากเป็นกำลังใจสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ